สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแบ่งปัน นะคะสองหัวข้อ หัวข้อแรกก็คือที่ถามมานะคะ วิธีการทำให้ชิ้นงานมันย้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระบายแขน หรือการทำ ระบายตรงช่วงเอวนะคะ ก็จะมีหลายๆคนถามครูมาว่า จะทำให้มันย้วยหรือจะทำให้มันบานออกได้อย่างไรนะคะ อันนี้ครูไม่พูดถึงวิธีการต่อดอกนะ ครูจะพูดถึงวิธีการถักลายในตัว ลายในตัวก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้ นะคะ ทั้งตัว ก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้ คราวนี้เราจะมาพูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำระบายแขนหรือระบายรอบเอวให้มันย้วย เราจะทำยังไงคะ ก็จะมีอยู่2วิธี วิธีแรกก็คือว่าเราลงลายใหม่เลย นะคะ อันนี้เป็นลายตัวเสื้อ อันนี้จะเป็นช่วงแขนนะคะ อันนี้จะเป็นลายตัวเสื้อ ลายตัวเสื้อจะเป็นลายนี้ นะคะ แขนก็จะเป็นลายนี้ เราจะทำระบายแขน วิธีแรกก็คือหาลายใหม่ นะคะ ต่อลายใหม่เลย เริ่มลายใหม่ตรงช่วงแขนเลย ถ้าไปไม่ถูกนะคะ ถ้าไปไม่ถูกให้เริ่มต้นที่โซ่ก่อน เห็นไหม นะคะ ถ้าสมมติว่าช่วงตรงนี้ ถ้าช่วงตรงนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง ให้เราเริ่มต้นด้วยโซ่ โดยวิธีดูลายที่เราจะต่อเนี่ยว่าเขาใช้โซ่เท่าไหร่ต่อหนึ่งช่วงลาย นะคะ พอเข้าใจไหม นะคะ ให้เริ่มต้นด้วยโซ่ก่อน แล้วเอาโซ่เนี่ยมาหาช่วงลายว่าถ้าเราจะต่อเป็นลายเนี้ยเราหรือลายไหนก็ได้ที่เราชอบเนี่ยนะคะ มันจะต้องหนึ่งช่วงลายเราจะต้องใช้จำนวนกี่โซ่ทำโซ่ให้มันได้แล้วพยายามขึ้นเป็นตัวลาย เห็นไหมคะ ตอนแรกๆก็จะยากนิดนึง อันนี้ครูพูดสำหรับ มือโปรแล้วนะ ที่เคยถักเสื้อมาหลายๆตัวแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเริ่มถักจะงงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เคยถักมาหลายๆตัวแล้ว ถามครูนะคะว่าครูมีแบบ จะขยายลายหรือจะใช้เทคนิคไหนในการที่จะทำให้มันย้วย อันดับแรกก็คือว่าเราเปลี่ยนลายเลย นะคะ และการจะเปลี่ยนลายถ้าเราไปยังไม่ถูกเนี่ย ก็ให้เล่นที่โซ่ก่อน นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นช่วงลาย เห็นไหม แขนก็จะเป็นแขนระบายหน่อยๆตามที่เราต้องการ อันนี้เปลี่ยนลายนะคะ ทีนี้อันที่สองถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนลายล่ะ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนลายนะคะ ให้เราเริ่มไล่ลาย ให้เราเริ่มไล่ลายนะคะ อันนี้ตัวเสื้อกับตัวเสื้อกับแขน นะคะจะเป็นลายเดียวกัน เราก็จะเริ่มอันนี้ไม่ระบายมากนะคะอันนี้ค่อยๆย้วยเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าจะให้ย้วยเลยก็เริ่มที่ตัวลายเลยนะคะแต่เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้ว สำหรับตัวนี้มันระบายค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าใครชอบ ก็เอาแบบนี้ก็ได้ที่ว่าแบบ ต่อลายใหม่นะคะ อันนี้มันระบายเลย แต่ตัวนี้จะค่อยๆระบายนะคะจะค่อยๆย้วย เราก็จะเริ่มนะคะเราก็จะเริ่มสร้างตัวลายใหม่ เพิ่ม เรียกว่าลายใหม่ไม่ได้สิต้องเป็นลายเก่า นะคะเห็นไหมว่าเนี่ยอันนี้คือตัวเก่า เห็นไหมตัวเก่า แล้วครูก็จะมาเพิ่มขามัน แถวแรกนะคะเพิ่มขา1แถวที่2เพิ่มขา2นะคะซึ่งตัวนี้ครูพอแค่นี้แล้วครูก็เลยจบลงที่โซ่ตัวนี้นะคะถ้าใครอยากจะให้มันย้วยแถวที่3นึกออกไหมว่าจะต้องทำยังไง แถวที่3มันก็กลายเป็นเพิ่มจากตัวนี้2เป็น3หรือว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เพิ่มแบบ2เป็น3เราก็เพิ่มเข้าลายเลยก็ได้เข้าลายก็คือว่าเราถัก2หลัก แล้วก็คั่นด้วยโซ่แล้วก็ตาม2หลักเข้าลายเลยก็ได้นะคะเข้าลายก็คือมันก็จะจากที่แบบมันตรงๆธรรมดามันก็จะเริ่มย้วย เราก็จะถักนะคะอันนี้ครู พูดถึงวิธีการเพิ่มลายนะคะ เพิ่มหลักให้มันย้วยให้แขนมันย้วยออก อันนี้วิธีทำให้มันย้วย พอจะเข้าใจไหม ครูสรุปง่ายๆครูสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าจะให้มันย้วยด้วยลายของมันเองก็เพิ่มลายมันเข้าไป นะคะก็เพิ่มลายมันเข้าไปถ้าสมมติว่าคนที่เป็นมือใหม่ฟังแล้วจะงงนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่ถักเสื้อนานๆแล้วเป็นมือโปรแล้ว เวลาครูพูดปุ๊บก็จะพอเข้าใจนะคะ อันนี้ต้องแบบ ถักได้สักระยะนะ ให้เข้าใจในลักษณะของลายสรุปแล้วเวลาเราถักตัวเสื้อไหนๆก็ตามให้เข้าใจในลักษณะของลายถ้าเราอยากจะให้มันย้วยด้วยลายของมันเองก็เพิ่มลายของมันเข้าไป นะคะอันนี้คือเทคนิคเบื้องต้นที่ครูใช้ เนาะคุณลองเอาไปดัดแปลงดูนะคะ ทีนี้ครูจะเพิ่มครูจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่ง ลืมให้ดูอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเพิ่มเหมือนกันนะคะอันนี้เพิ่มแบบ ตัวเสื้อมัน อันนี้ตัวเสื้อเป็นต่อดอกเนาะครูจะไม่พูดถึงต่อดอกนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเพิ่มลายเข้าไปอีก หนึ่งลายนะคะ คราวนี้เรามาดูคำถามจากที่ครูได้เนาะ คำถามที่ครูได้นะคะแล้วครูจึงมาทำวิดีโอเนี้ยก็คือลายสับปะรดมีคนถามครูว่าครูขาถ้าสมมติว่าเราจะขยายลายสับปะรดเราจะทำยังไง ถ้าเราจะขยายลายสับปะรดนะคะถ้าสำหรับตัวครูอย่างตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการขยายลายสับปะรดเหมือนกันเห็นไหมว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสับปะรดตัวเล็ก อันที่สองเนี่ยมันจะเป็นสับปะรดตัวใหญ่ คือยังไงครูก็ต้องการเสื้อตัวนี้ให้มันเป็นลายสับปะรดนะคะ ครูขยายลายสับปะรดโดย วิธีแรกอันนี้ที่ครูทำนี่คือวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือว่า ดูตัวสับปะรดก่อนตัวสับปะรดเนี่ยมันมีทั้งหมด9ขา1นะคะมันจะมีทั้งหมด9ขาเอาสมมุติละกัน สมมุติว่าคุณไปเจอวิธีการสอนที่เป็นลายสับปะรด อันนี้สมมติ จริงๆแล้วมันก็คือ9ขาแหละนะคะอันนี้9ขานะคะแล้วไอ้ตัวนี้ที่ถักเนี่ยมันก็จะเป็นโซ่3นะคะอันนี้9ขาโซ่3มันก็ได้สับปะรดตัวแค่นี้ หลังจากนั้นครูจะขยายลายสับปะรดครูก็ยังคงเป็นที่9ขาเหมือนเดิม แต่ครูเปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ยนะคะอันนี้จากพอ1คอเป็นพอ2คอ นะคะ โซ่3ครูก็เปลี่ยนเป็นโซ่5ซึ่งมันก็เป็นการขยายเพิ่ม เห็นไหมว่ามันก็จะได้ขยายเพิ่ม ถ้าครูพูดถึงจำนวนโซ่ผิดครูต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าโซ่ตัวนี้ครูก็ถักไปค่อนข้างนานแล้วล่ะนะคะแต่วิธีการขยายลายของครูก็คือว่า อันนี้ขาเหมือนเดิม นะคะ แต่เป็นพอ1คออันนี้ขาเหมือนเดิมแต่เพิ่มเป็นพอ2คอ โซ่3เปลี่ยนเป็นโซ่5นะคะอันนี้คือวิธีที่1ในการขยายลายสับปะรดให้จากสับปะรดเล็กเป็นสับปะรดใหญ่ซึ่งอยู่ในเสื้อตัวเดียวกัน คราวนี้วิธีที่2นะคะวิธีที่2เราจะขยาย ให้มันใหญ่โดย จาก9ขาเราจะเพิ่มเป็น11ขาก็ได้ นะคะเพิ่มเป็น11ขา13ขาก็ได้ นะคะเราจะค่อยๆเพิ่มโดยวิธีการจาก9ขาเป็น11ขาจาก11ขาเป็น13ขาตัวสับปะรดมันก็จะค่อยๆขยายขึ้น นะคะอันนี้แล้วแต่ที่เราชอบแล้วต้องลองถักดูว่าพองานออกมาแล้วมันโอเคไหม ซึ่งวิธีการเพิ่มตัวหรือขยายลาย ของลายสับปะรดเนี่ยจะใช้วิธีนี้จะใช้วิธีการเพิ่มขาหรือวิธีการเพิ่มโซ่นะคะ จะมีอยู่ที่2ตัวนี้ อันนี้สำหรับครูนะแต่ถ้าสมมติว่าใครมีวิธีอื่นๆนะคะใครมีวิธีอื่นๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเพราะว่าครูก็ไม่ได้เก่งแต่ครูอาศัยว่าทำบ่อยๆนะคะ ตอนแรกๆที่ครูถักก็เจอปัญหาเหมือนกันว่าถักแล้วลูกค้าใส่ไม่ได้คือเวลาลงลายเนี่ยมันลงไม่ได้ฉะนั้นว่ามันต้องเข้าใจในลายนะคะกว่าจะมาได้ขนาดนี้ก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันครูก็ลองหลายตัวนะคะ แต่ในกรณีที่ลายสับปะรดนะคะครูก็เจอว่าถ้าสมมติว่าจะเพิ่มหรือขยายลายอ่ะก็จะใช้ได้2วิธีคือวิธีการเพิ่มขาและวิธีการเพิ่มโซ่ แล้วจะถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือไม่นั้นเราจะต้องค่อยๆถัก นะคะค่อยๆถักแล้วลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่มลักษณะนี้ออกมาแล้วงานเป็นยังไงสวยไหมนะคะซึ่งลักษณะการเพิ่มการค่อยๆขยายลายเนี่ย กับการที่จะทำลายให้มันย้อยๆค่อยๆย้อยแบบย้อยเลยหรือว่า ค่อยๆย้อยเนี่ยนะคะทุกอย่างเราต้องลองทำดูนะต้องลองทำดูว่าพอชิ้นงานออกมาเนี่ยเราถูกใจไหม เรื่องการขยายลายสับปะรดใต้วงแขนนะคะครูได้บอกไปในวิดีโอที่แล้วแล้วนะคะครูจะวางวิดีโอไว้ข้างๆให้ดูนะคะว่าการขยายลายสับปะรดหรือการเพิ่มช่วง ใต้วงแขนของลายสับปะรดเนี่ย ครูได้พูดไปแล้วนะคะครูจะวางวิดีโอไว้ให้ วิดีโอคลิปนี้อาจจะมีคนฟังแล้วงงๆนะคะ แต่ลองฟังดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาอย่างนี้นะคะ ครูใช้เทคนิคประมาณนี้คุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอดหรือคุณสามารถที่จะเอาไป create เป็นงานคุณได้นะคะ ช่วงนี้ครูก็ยังอยู่ในตัวเสื้อตัวนี้อยู่นะคะครูก็เลยยังไม่ได้อัดวิดีโอสอนในเรื่องของการถักเสื้อหรือในเรื่องของการถักหมวก เนาะแต่อาจจะมีการถักดอกไม้เพิ่มมา <laughs> กำลังดูอยู่นะคะเพราะว่ามีคนสนใจที่จะเรียนดอกไม้เนาะก็เลยว่าจะลองทำวิดีโอสอนเผื่อว่า ถ้าใครสนใจนะคะแต่ครูแนะนำนะมือใหม่ต้อง แนะนำให้ถักชิ้นงานง่ายๆนะอย่าถักชิ้นงานที่มันยากเกินไปมันจะทำให้เราท้อนะคะวิดีโอคลิปนี้ครูจะปักตัวเข็ม จะปักเข็มไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเข็มที่ใช้กับด้าย summer ที่เป็นชิ้นงานเล็กๆที่เป็นชิ้นงานได้ประมาณเบอร์16เบอร์20แล้วก็เข็มที่เป็นชิ้นงานสำหรับถักเชือกฟอกหรือถัก ไหมพรมอะไรประมาณนี้นะคะก็จะปักเข็มให้สามารถเลือกช็อปได้นะ นะคะ ถ้าสมมติว่าซื้อเป็นชุดอย่างนี้เลย มันก็สะดวกตรงที่ว่าเวลาเราใช้เราจะหยิบใช้ตัวเบอร์ไหนก็ได้นะคะ ก็จะมีสองแบบแล้วกัน ก็จะมีที่เราใช้กับ ด้ายซัมเมอร์ซึ่งถักเสื้อกับ เข็มที่ใช้กับชิ้นงานที่เป็นเชือกฟอกหรือว่าเป็นไหมพรมนะคะ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อทุกๆออเดอร์เลย